การปฏิบัติธรรม อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด มันสงบก็อยู่ไม่สงบก็อยู่อยู่กับลมหายใจ มันจะมีประโยชน์ จริงๆสงบก็อยู่ไม่สงบก็อยู่อย่าไปว่าโอ้ เวลาภาวนาแล้วมันไม่สงบเลย อ๋อให้เห็นสิ่งที่ไม่สิ่งมันสงบก็มี มันมีให้ดูหลายแบบอยู่แต่เราอย่าไปแช่จมปักอยู่กับมันไม่สงบ อันนั้นมันหลอกว่าไม่สงบก็ไม่สงบไปกับมันอีกอ่ะคือยังไปเชื่อมันอยู่เราอย่าเชื่อสินักปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ธรรมเชื่อธรรมเชื่อพระพุทธเจ้า แล้วไปเชื่อพยามารพยามารคือสังขารนี่แหละคือความคิดนี่แหละจริงไหมล่ะความคิดนี่คือพยามารเรายังเชื่อพยามารเราจะเป็นนักปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ธรรมเป็นนักภาวนาได้ไง จริงไหม เรายังเชื่อความคิดอยู่ก็เชื่อพยามารอยู่ เราต้องเชื่อพระพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสพยามารไม่ได้ไกลจากกิเลสนะ <laughs> เราโง่หรือเราฉลาดเราก็คงเข้าใจ จริงไหม อย่าให้ครูบาอาจารย์จับมือเขียนดิ <laughs> ต้องเข้าใจเอาเองแล้วภาวนาจริงไหม คือเรามีครบแล้วไงธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะครบแล้ว อาการ32ก็ครบอยู่ จริงไหมแล้วยังไงอีกอ่ะจริงไหม แต่ที่นี้เราต้องลงทุนฝึกแค่นั้นเอง อย่าเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อย่าไปเชื่อมัน มโนนี่ก็อย่าไปเชื่อมันเพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไง มโนก็ความคิดความนึก อย่าไปเชื่อมัน เชื่อในสิ่งที่มันเกิดดับมันเป็นในขณะมันเห็นขณะนี้แล้วอยู่กับลมหายใจรู้สึกตัวทุกบมันจะเห็นทัน เห็นทุกอาการที่มันมากระทบ ก็อย่าไปเชื่อในความคิดมโนทุจริตยังไงก็ไม่ถ้าไม่เชื่อมโนกรรมไม่เกิดทุจริตไม่เกิดมาตรา157ไม่เกิด จริงไหม ถ้าไปเชื่อมโน มโนกรรมเนี่ยคือทุจริตในหน้าที่การงานทันทีเลยนะ ถ้าไปเชื่อความอยาก มโนทุจริตแน่นอนผิดมาตราแน่นอนอันนั้นแหละคือไม่มีผิดไม่มีถูก มันต้องมีบาปมีบุญมีคุณแล้วก็ต้องมีโทษ มีบาปก็มีบุญมีคุณก็มีโทษมีอกุศลและกุศล เราเลือกปฏิบัติเราเลือกเอาอะไรที่มันเป็นกุศลเราฝึกจิตให้เป็นกุศล อย่าไปฝึกจิตให้เป็นอกุศลแค่นั้นเอง ละชั่วทำดีจิตมันสัมมาทิฏฐิแน่นอน ถ้าจิตสัมมาทิฏฐิก็แสดงว่ามันไม่เป็นมิจฉาแล้ว ความเห็นไม่ผิดแล้วความเห็นถูกต้องตามความจริงก็เราเห็นอยู่ขณะนี้ขณะนี้ไงมันจะผิดได้ไง ก็เห็นไปตามความเป็นจริงเราไม่ได้ยึดว่าเราเห็นนี่มันเห็นของมันเองถ้ามันมีสติสติมันเห็นของมันก็ธรรมะเห็นไงธรรมะพุทธเจ้าเป็นสิ่งละเอียดอ่อนถ้าความละเอียดอ่อนเห็นความละเอียดอ่อนยิ่งลึกซึ้งยิ่งเห็นก็ยิ่ง ทัน ทุกอารมณ์ เข้าใจไหม ประมาณนั้น เนาะ